สัมมนาพระธรรมวินัย ครั้งที่ 22 พ.ศ. 2561 ถามตอบปัญหาพระวินัย คณะพระเถระ พระวิทยากร และผู้ร่วมสัมมนา
ขอโอกาส พูดนิดหนึ่งนะครับเมื่อเช้าที่ ประเด็นเดิมไหมครับ เดี๋ยวผมพูดนิดหนึ่ง เรื่องที่อาจารย์ มหาภาคภูมิท่านได้พูดไปเมื่อเช้านะครับใช่ไหม เรื่องของ วัตถุนิสกี วัตถุนิสกีที่ มีการสละ แล้วสามารถใช้ได้ไหม ในกรณีนี้ใช่ไหมครับ เมื่อเช้านี้ผมนั่งฟังอยู่เหมือนกัน ท่านก็ยกประเด็นขึ้นมาแล้วก็มันน่าจะใช้ได้เป็นของขอยืมใช่ไหมอาจารย์เป็นของกิหิวิกัต นะครับ
โยมไปแล้วโยม
สละให้โยมไปแล้ว
ให้ยืม
ในที่นั้นน่ะมันมีสองสิกขาบทที่มันเกี่ยวเนื่องกัน นานาปการกะกับอะไรนะ กับรูปิยะสิกขาบทสองสิกขาบทที่มัน
รูปิยะสิกขาบทกับรูปิยะสังวหาระ
ครับ สองสิกขาบทมันเกี่ยวเนื่องกันท่านได้อธิบายไว้ใน รูปิยะเลยนะครับในกรณีที่เอาเงินไปสละท่ามกลางสงฆ์นะ เอาไปสละท่ามกลางสงฆ์เลย แล้วก็มี อุบาสกเข้ามาแล้วก็ทำตามวินัยเป๊ะเลยครับ เอาไปทิ้งหรือว่าเอาไปหาจัดหาของสิ่งอื่นมาเนี่ย ท่านบอกว่าแม้แต่เงาของต้นไม้นะ เงาของต้นไม้ที่เกิดขึ้นจาก กัปปิยภัณฑ์ที่ได้มานั้นน่ะ นะที่สละไปแล้วแหละ ก็ไม่ควรแก่ภิกษุรูปที่ทิ้งนั้นที่จะบริโภคเลย
ไม่ใช่ที่ทิ้งที่รับ
ที่รับเงินมานะครับไม่ใช่ที่รับเงินมานั่นน่ะ สมมติว่าผมรับเงินมาแล้วผมไปสละท่ามกลางสงฆ์ เรียบร้อยนะครับเป็นอันผมพ้นจากอาบัติแล้วก็แสดงอาบัติเรียบร้อยนะครับ เงินนั้นมีอุบาสกคนหนึ่งเดินผ่านมาภิกษุได้บอกว่าจงรู้สิ่งนี้โยมบอกว่าผมจะ นำอะไรมาจากสิ่งนี้ภิกษุบอกว่า นำผึ้งนำอ้อยเป็นต้นสมควรแก่สงฆ์เขาก็ไปหามา อธิบายไว้เลยนะครับตรงนี้แม้แต่โดนขโมยไป แม้แต่โจรขโมยไปแล้วเป็นของถือบางสกุลแล้ว หรือว่าแม้แต่ สัตว์เดรัจฉานมีลิงเป็นต้นน่ะนำไปแล้วก็ทิ้ง มันไม่เป็นของใครแล้วนะไม่ได้พูดถึงของโยมเลยนะ ไม่เป็นของใครแล้วถึงกระนั้นก็ไม่ควรแก่ภิกษุรูปนั้นโดยประการทั้งปวงอันนี้เฉพาะรับเงินนะครับแต่ในกรณีที่ เราพูดถึงนี่หมายถึงสิกขาบทที่2หรือเปล่าครับที่ไปซื้อของมาแล้วต้องนำของไป สละท่ามกลางสงฆ์เหมือนกัน อันนี้มันเป็นอีกทอดหนึ่งจากการรับเงินนะครับสมมติผมไปแล้วผมไปซื้อของสิ่งนี้มาแล้วของสิ่งนี้เป็นนิสกี เมื่อเป็นนิสกีปุ๊บผมเลยไปสละท่ามกลางสงฆ์ เรื่องของเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเงินนี่ท่านไม่มีการแสดงไว้ว่าสละท่ามกลางคณะและบุคคล พูดสงฆ์อย่างเดียว เพื่ออนุเคราะห์แค่สงฆ์นะครับไม่ได้อนุเคราะห์ภิกษุรูปนั้น เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ท่านบอกว่าถ้าหากสละไปเนี่ย ในกรณีสละไป ปุ๊บแล้วไปยืมใช้เนี่ย เป็นของโยมไปแล้วไงไปยืมใช้เฉยๆมันจะได้ไหม ในความคิดส่วนตัวของผมผมว่าไม่ควรนะครับ พอจะเปิดช่องให้ภิกษุผู้ที่ มีจิตคิดอย่างนี้ว่าเอาเราไปซื้อแล้วก็ไม่มีปัญหาที่เราก็ไปสละไป แล้วก็ไปยืมโยมแม่ใช้เอาก็ได้นี่ อย่างเงี้ย เขาก็จะมีช่องเปิดช่องโหว่ให้กับภิกษุรูปนั้นๆน่ะสามารถทำได้เพราะฉะนั้นแล้วเวลาพระพุทธเจ้าแสดงสิกขาบทเนี่ยคือปิดช่องโหว่ ไม่ให้ได้โอกาส โดยประการทั้งปวงนะครับ อันนี้ก็ หมายถึงว่าผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับว่ามันไม่ควรที่จะใช้แม้แต่เป็นของขอยืมหรือว่าเป็นของบางสกุลไม่มีของใครแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ขอโอกาสนะครับแล้วทำยังไงคราวนี้ วิธีการน้องนะเบิร์ครับ
ทำยังไงดีใช่ไหมครับในกรณีที่มันเป็นอย่างนั้นมาแล้วนะครับ เราต้องเข้าใจอย่างนี้ว่ามันไม่สมควรกับเราก็จริง แต่เราสามารถทำให้สมควร กับสงฆ์ได้ ใช่ไหมครับท่านอนุเคราะห์พระสงฆ์นะก็คือเราไปสละท่ามกลางสงฆ์นั่นแหละเพื่ออนุเคราะห์พระสงฆ์แต่เรานี่มันไม่สามารถใช้ได้จริงๆเว้นแต่ว่าเราไม่รู้เลยใช่ไหมครับตราบใดที่เรายังไม่รู้ว่าของสิ่งนี้สมมุติเราเอามาแล้วนะ สละไปแล้ว สละไปเรียบร้อย ไม่รู้แหละมันไปตกถึงมือใครแล้วแล้วมันกลับมาเราจำไม่ได้อะ ตอนนี้นี่มันก็ยัง
ต้องทิ้งอยู่ไหมอาจารย์ถ้าเกิดของที่ซื้อมา ต้องทิ้งไหม
เหมือนกับมันเป็นอาบัติแต่มันยังไม่มีโทษอะ ตราบใดที่เรายังไม่รู้นะครับยังไม่รู้แต่ต้องเข้าใจว่าท่านปิดช่องโหว่ไว้แล้ว ปิดช่องโหว่ไว้แล้วนะครับ หรือว่าครูบาอาจารย์ท่านอื่นมีความเห็นยังไงก็เสริมได้นะครับแต่ ลองคิดตามที่ผมพูดไปนั่นแหละแม้แต่ สัตว์เดรัจฉานนำไปแล้วได้กลับมา เป็นของมังสกุลมันก็ไม่ควรแล้วโดยประการทั้งปวง นะครับ